เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวกาญจนบุรีกันนะครับ จากกรุงเทพไปกาญนะฮะไปต้นทางกาญนะเราจะเข้าไปไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ วันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมวิวที่ วัดเขาสูงแจ่มฟ้านะครับ วิวถนนสวยมากเลยนะครับ ก็สองข้างทางจะร่มรื่นนะเต็มไปด้วยต้นไม้นะฮะ อากาศวันนี้ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่วันนี้เรามาวันธรรมดานะครับ ก็ไม่ร้อนนะฟ้าครึ้มนิดๆแต่มีละอองฝนหน่อยๆนะฮะเพราะว่าวันนี้ไม่ร้อนนะฮะก็เลยขับรถสบายหน่อย ถนนก็โล่งนะฮะ วันนี้วันจันทร์นะฮะ วิวสวยนะถนนสวยนะชมภูเขาเพลินเลยนะครับ ถนนเส้นกาญจนบุรีนะฮะ เพลินเลยนะครับดูฮะสองข้างทางฮะตรงนู้นจะเป็นภูเขาฮะต้นไม้นะฮะ อากาศดีฮะดีมากๆเลยนะครับ มาขี่รถเล่นได้สบายครับถนนก็โล่งนะฮะ ขับ R15 มาจากกรุงเทพฮะ ผมไปต้นทางการนะไม่ไกลมากครับเพราะนี้เราขี่ไม่ไปไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับไปแถววัดเขาสูงแจ่มฟ้าจะไปถ่ายวิวมาชมกันนะฮะ จากกรุงเทพนะเติมน้ำมันมาก็130 บาทได้ 2.4 ลิตรกว่าไอ้ 2.4 นะฮะ2 ลิตรกว่าๆนะฮะ ก็น้ำมันก็ลงมานิดนึงนะฮะก็ยังไม่ถึงกับมากนะฮะ แต่ R15 ก็ประหยัดน้ำมันนะขี่ได้ไกลอยู่นะฮะก็เลยเอามาขี่ทางไกลฮะมันก็ save น้ำมันได้ดีมากเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาชมวิวข้างทางเพลินๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ ไปเรื่อยๆนะฮะไปเรื่อยๆครับให้ดูวิวนะระหว่างทางด้วยนะครับ
เลย โอ้ขับเลย นั่นนี่เสาโทริอิก็มี จากตรงนี้แล้ว ยกยางมั้ง
เสาคล้ายๆญี่ปุ่นเลย เสาโทริอิป่ะ สวยนะแต่สวยมากเลย ถ่ายรูปสวยนะเนี่ย ขับมาต้องนานเพิ่งถึง เนี่ยตรงเนี้ยเหมาะถ่ายรูปมากเลยถ้าเหมาะ ถ่ายรูปสวยแน่ๆเลย
โน่นทางขึ้นเขา อุ้ยสวยว่ะ อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
เหมือนวัดจีนอะสวยมากๆ
อุ้ยอยากให้แขก
โอ้โหดูบรรยากาศดีได้เลยแม่เนี่ย
ได้แขกกับแก้มมาจัง
สวยจริงๆ ดูนะบรรยากาศวัดเขาสูงแจ่มฟ้านะ ยังสวยอะเหมือนวัดญี่ปุ่นเลย <laughs> เสาโทริอิด้วย แต่วัดเขาสูงแจ่มฟ้าที่อะไรกาญจนบุรีเปล่ารู้ ยังสวยอ่ะสวยจริงๆนะ โอ้โห เป็นเสาอะไรเขาเรียกเสาโทริอิเหรอ โอ้ยมาถ่ายรูปเล่นได้นะฮะสวยมากเลย ตรงนี้ก็ขึ้นดูมุมสูงกันเดี๋ยวมันมีสะพานอะไรสกายวอล์กอะไรข้างบนปะที่เขาบอกขึ้นไปข้างบนแล้วชมลงวิวมาข้างล่าง นะ อะไร นี่เดินขึ้นมา นี่แหละยาวมาก เห็นเสาไหมเรียงกันมาเลยฮะ สวยนะ เดินขึ้นมานี่ธรรมชาตินะ เข้าข้างในกันแล้วฮะ ตรงนู้นจะเป็นคล้ายๆพวก จุดชมวิวนะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปชมกันดีกว่า
สวยมากเลย
เดี๋ยวไปยืนตรงนู้นถ่ายรูป วิวสวยมากเลยนะครับโอ้โหเห็นทั่วเลยนะฮะ เห็นภูเขาเห็น ต้นไม้เมืองเนี่ย เห็นทั่วเลยฮะเห็นตึกเห็นนะเห็นเมืองแต่นี่ไม่มีตึกมีแต่ต้นไม้ภูเขา <laughs> ตรงนี้ตรงจุดชมวิวสกายวอล์กนะวัดเขาสูงแจ่มฟ้าอำเภอท่ามะกานะครับ
ฝนมาแล้ว
นี่เป็นรูปหลวงปู่ทวด วัดเขาสูงแจ่มฟ้า
ทวดเหยียบน้ำครับ เห็นหมดเลย เสียดายในกล้องมันไม่เห็นเหมือนในตาเนาะ
ตรงกลางจะมีลูกกรงนะฮะลูกกรงเวลามองไปข้างล่างสูงเหมือนกันนะเนี่ย สูงเหมือนตึกสูงมากกว่าตึก10ชั้นแน่ๆดูดิข้างล่างนะ มีท้าวเวสสุวรรณให้กราบบูชาขอพรกันได้นะครับ
ส่วนนี้จะเป็นวิวด้านหลังวัดเขาสูงแจ่มฟ้านะฮะกาญจนบุรีนะครับ วิวด้านหลังก็ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับ สวยมากนะฮะ ดู วิวล้อมรอบด้วยภูเขาเลยข้างหลังเป็นหลวงพ่อองค์พระใหญ่มากนอนพระนอนใหญ่ พระองค์ใหญ่มากเลย
มีไม้กวาดด้วย แล้วก็อย่าไปเหยียบ ตัว มาเร็ว